บันทึกไทยเบฟหน้านี้ ร่วมสร้างสรรค์สังคมแห่งการแบ่งปัน กับ โรงงานบางยี่ขันเพื่อความสุขของชุมชน สังคมในอุดมคติของใครหลายๆคน ต่างมุ่งหวังให้คนมีความสามัคคีกัน มีการแบ่งปัน โดยเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับ และร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆไปพร้อมกัน ในวันนี้สังคมที่ว่าจะไม่เป็นเพียงความฝันอีกต่อไป เมื่อโรงงานบางยี่ขัน บริษัทในเครือไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ได้ร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชุมชนบางคูวัด จังหวัดปทุมธานี จนกลายเป็นต้นแบบของสังคมแห่งการให้อย่างแท้จริง
โครงการที่ผมจะแนะนำก็คือโครงการเยาวชนต้นแบบครับ ซึ่งทางไทยเบเวอเรจเนี่ยร่วมกับสถาบันคีนันแห่งเอเชีย โครงการนี้เราจะเน้นไปที่เยาวชนเป็นหลัก เพื่อที่จะให้เป็นต้นแบบ แล้วก็ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในสังคมได้ดี สิ่งที่เป็นผลสะท้อนกลับคืนมาก็คือ การที่เด็กนำไปพัฒนาตัวเอง พัฒนาชุมชน นอกจากที่เราทำเยาวชนต้นแบบแล้ว เราก็ยังมีกิจกรรมที่เราทำร่วมกันกับชุมชนเนี่ยก่อนที่เราจะทำนะครับ เราไปสำรวจปรึกษาหารือมานั่งประชุมแล้วก็วางแผน ว่าสิ่งที่ชุมชนเขาขาดเนี่ยเราสามารถที่จะเติมเต็มให้เขาได้ไหม เพื่อให้เกิดความรักความสามัคคี ทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้การสนับสนุนกิจกรรมที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการจัดงานวันเด็ก ถวายเทียนพรรษาให้กับวัดที่อยู่รอบๆโรงงาน พาผู้นำชุมชนมาเยี่ยมชมโรงงาน สิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้เกิดความเข้าใจที่ดีระหว่างชุมชนกับโรงงาน
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน